โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆท่านนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะผมอยู่กับผมบอลเซเว่นเอกนะครับก็สำหรับ อ่าคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาทำการสอน ดาวน์โหลด Add-on Attack on Titan นะครับผม หรือชื่อว่า Add-on Shingeki no Kyojin Craft นะครับเวอร์ชัน สามจุดห้า นะครับผมก็ สำหรับ Add-on นี้ผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับผมแต่เป็นเวอร์ชันเก่านะครับอันนี้เขา ได้ปล่อยมานานเหมือนกันนะครับ ก็อันนั้นเป็นเวอร์ชันเก่านะที่ผมได้รีวิวไปใครยังไม่ได้ดู อ่ารีวิวก็สามารถ กดที่ตัว i ขวาบนได้เลยนะครับ โอเคแล้วผมก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ขั้นแรกนะครับผมให้ทุกท่านนะฮะเข้ามาที่ลิงก์นี้เลยนี่ครับให้มาที่วิดีโอนี้อ่า เสร็จปุ๊บให้ทุกท่าน เข้ามาที่คอมเมนต์นะครับ นี่ครับเขาก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้สองอันนะครับ ก็สำหรับวิธี เราก็ดาวน์โหลดอันนี้เลยครับ อ่า Behavior นะครับก่อนเป็นอันแรกเลย พอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ให้ให้ทุกท่านครับเลื่อนลงมา แล้วกดที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นภาษา อะไรสักอย่างโปรตุเกสนะครับเนี่ย ตามที่นี้มันบอกเนาะ โอเคท่านรอสิบวินาทีนะครับ ก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลด Add-on ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ อ่า Add-on Naruto เลยนะครับ ก็อันนี้ให้เรามากดอันล่างนะอ่า เนี่ยกดตัวนี้ อันบนจะไม่ใช่นะอันบนจะเป็นโฆษณานะ ปุ๊บอ่ามันก็จะเข้ามาที่ Media File นะครับให้ท่านกดดาวน์โหลดไปเลย ครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะผม โอเคนะผม โอเคนะผมก็ถ้าทำการดาวน์โหลด Behavior Pack เสร็จแล้วนะผมก็ให้ทำการโหลด Resource Pack ต่อเลยนะครับอันนี้ผมก็จะไปแบบเร็วๆเลยนะครับผมก็เพราะว่า อ่ามันเหมือนกับ อันแรกไปเลยนะครับ ไป รอสิบวินาทีเหมือนเดิมครับ โอเคครับผมไป ถ้ามันเด้งขึ้นมาก็ปิดไปเลยนะครับอย่าไม่ไม่ต้องรอให้มันโหลดนะฮะ มันจะพาเราเด้งไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมโอเคก็ดาวน์โหลดไปเลย ก็ เออ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะนี่ครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วสองอัน โอเคมาทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ ไปเข้าแอปอ่า แตกไฟล์กันเลยนะครับผมโอเคนะผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการมาที่แอปอ่าจัดการไฟล์นะครับผมก็ มันก็มีหลายแอปเหมือนกันนะครับผมก็ท่านผู้ชมก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยเนาะก็ เข้ามานะผมให้มาตามหาไฟล์สองไฟล์นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขอย้ายไป ที่โฟลเดอร์อื่นก่อนนะครับเพราะว่า ตรงนี้มัน รกครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาไว้ที่ฟอนต์ก่อนแล้วกัน ฝากไว้ก่อนเนาะ โอเคนะครับ ท่านครับผมทำการแตกไฟล์ทั้งสอง ไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้เลยนะครับกดไปเลยครับแตกไฟล์ ครับ ไป กดผิด โอเคนะผมทำการแตกไฟล์ทั้งสองไฟล์เรียบร้อยนะครับผม ให้เราเข้าไปที่ Behavior Pack ก่อนเลยนะครับผม ก็ทำการ copy copy นะครับ หรือย้ายก็ได้ ผมจะย้ายแล้วกันเนาะ ไปที่เกม Mojang Behavior Pack นะครับ แล้วกด ย้ายเลย อันนี้ผมมีไฟล์อยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวผมขอลบก่อนนะครับ เพราะว่ามันทับกันแล้ว เดี๋ยวมันจะ error นะครับ อ่า อันนี้ ลบไปเลย แล้วก็ resource pack ด้วย resource อ่า ก็ อยู่ในเอ่ย อยู่ในฟอนต์ที่ผมเอาไว้ ใช่ โอเค เรามาทำ behavior pack ก่อนเลยเนาะ โอเค เราทำใหม่อีกรอบนะครับ <coughs> เมื่อกี้มันขึ้น error นะครับ ย้ายไป ย้ายแล้วนะครับผม ต่อไปก็เป็น resource pack นะครับ ก็ทำการไป เกม Mojang Resource Pack นะครับ แล้วกดวางไปเลย ตอนนี้ก็ทำเสร็จไปทีแล้วนะผมก็ต่อไปก็เข้าเกมเลยนะครับ โอเค เราไปเจอกันในตัวเกมเนาะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็สำหรับตัวเกมนะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสองหนึ่ง นะครับ โอเคครับ ปกติผมไม่ค่อยได้เข้าเล่นเกมเลย โอเค ให้เราครับผมทำการกด play ไปเลย create new create new world ครับ นี่ครับ เราก็เลื่อนมาเลยครับ ใส่ resource pack ก่อน นะครับ อันนี้มันก็จะเด้งขึ้นให้อัตโนมัติเลยนะครับสำหรับ behavior pack เนาะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอเปิด เปิดตัวนี้ไว้ไว้ก่อน ครับ ก็ท่านผู้ชมจะเปิดก็ไม่เปิดก็ได้นะครับ ผมขอเปิดไว้นะครับ โอเคไปเลย อ่าผมก็สำหรับ รอหน้านี้นะครับ ก็จะก็จะมีอ่าเรื่องมาแจ้งนะครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับมาทำ คลิปอ่าแบบยังไงครับ แบบต่อเนื่องแล้วนะครับ ผมก็ จากที่ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วเนาะ ก็บางโรงเรียนอาจจะปิดเทอมแล้วก็ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้าในเกมแล้วเนาะ เราจะมาดูกันว่าของมาเพิ่มมาหรือเปล่านะครับ อ้าว ของไม่เพิ่มครับ อ่า ถ้าเป็นแบบนี้นะ ให้ทน ออกมาก่อน ออกมาก่อนนะครับ เราให้เท่ากลางเข้าที่ setting นะฮะ แล้วก็เข้าไปที่นี่ครับ แล้วกด Act ไปเลย เนี่ยผมก็เมื่อใส่ reset pack เอ้ย <laughs> resource pack ไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ให้เรากด play ไปเลย ที่จริงๆปกติมันไม่ต้องไม่ต้องใส่ก็ได้มันก็ขึ้นนะครับ แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะ มันเป็นที่อะไร ก็ใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม หรือจะทักมาทางแฟนเพจก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้ใต้ description นะครับ อ่ะ ไม่ขึ้นครับ เอ๊ะ เป็นอะไรเนี่ย เอ๊ะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอแก้แป๊บนึง แต่ผมขอสร้างโลกใหม่เลยแล้วกัน อ้าไม่ใช่ ลองหลายๆวิธีนะ มันเผื่อมันเป็นบั๊กนะครับ โอเคไป ก็ตอนนี้สำหรับ Attack on Titan ก็น่าจะ เออเป็นไออะไรนะ season final นะครับ ก็ตอนนี้จบ part แรกไปแล้วนะ ก็รอดู part สองใน season อ่าอะไรนะ winter ป่ะ ไม่แน่ใจนะ season หน้าหนาวครับ โอเค ตอนนี้ของก็เพิ่มมาละ เมื่อกี้น่าจะเป็น bug นะครับ ก็ลองลองทำเหมือนผมนะครับ แก้ๆไปนะครับ แต่มันก็ได้ โอเค ต่อสำหรับ Add-on ก็โอ้โห เพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะครับ จากเวอร์ชันที่ผมเลยรีวิวไปนะ มีอะไรมาบ้างเนี่ย เนี่ยเรามาดูก่อน รู้สึกเขาจะเพิ่มชุดสำรวจมาอยู่ไหนนะ เอ๊ะ อืม อ้าว บั๊กอะไรล่ะนี่ครับพี่น้อง โอเค นี่ครับ อันนี้อะไรเนี่ย รีวาย <laughs> หน้าโคตรได้อะครับ รีวาย มันใส่ยังไงอะครับเนี่ย อ่ากดค้างเนาะ อ้าวไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย มันน่าจะเป็นบั๊กนะครับ บั๊กของตัวเกมผมนี่แหละ หรือไม่ก็เป็นบั๊กของ Add-on ผมก็ไม่แน่ใจนะ เออ อืม เนี่ยดูไททันนี้แปลงร่างได้เปล่า เออ มันเป็นบั๊กอะไรเอ่ย อ๋อ มีเวลาด้วยนะครับ นี่ครับ มีเวลาปะ มันจะเป็นเวลาปะ เออ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ โอ้ ไททันกราม โอ้ เพิ่มไททันมาเยอะเหมือนกันนะครับ อ๋อใส่ไม่ได้ อ๋อต้องต้องรอเวลาหมดครับถึงจะแปลงร่างตัวต่อไปได้ อ๋อ อืมแต่ไม่โมเดลไม่เปลี่ยนวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ท่านผู้ชมก็ใครไม่เป็นก็บอกผมด้วยนี่ครับมีไททันสัตว์ป่าไททันหกสิบเมตร โคตรเท่ครับ มีอันนี้ นี่ครับโอ้แปลงได้นี่ครับไททันสงครามโคตรเท่ ครับ ก็ add-on นี้ก็ ก็สำหรับการดาวน์โหลด add-on นี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ ใครที่ดาวน์โหลดไม่ได้หรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือจะทักมาทางแฟนเพจก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งเพจไอ้ทิ้งลิงก์เพจไว้ให้นะครับผม โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็เพิ่งกลับ มา cast เกมอ่ะเนาะ ก็อาจจะมีบทความที่กระตุกกระตักบ้างนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
君の気持ち。